สวัสดีค่ะ เค้ก BRIQ นะคะ วันนี้พวกเราทั้ง ยี่สิบสาม คนมีซ้อมเต้นเพลงเปิดดีดีเดย์จะเป็นยังไง ไปดูกันเลย
เดียวสามบาย
ได้ท่อนถ้าไม่ไหวใจมันอยากรู้ค่ะ รู้สึกว่ายากมากเพราะว่า range เสียงเราอะไปไม่ถึงตรงนั้น คือเราก็ต้องมีการฝึกซ้อมแล้วก็มีการวอร์มเสียงเพื่อที่จะให้เสียงเราอะไปถึง แล้วก็พอไปอัดใหม่ก็คือร้องได้แล้วก็ทำได้ดีด้วยค่ะ
อะไรจะเกิดก็ Birthday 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 ไม่มีคนอะไรอยู่
ถ้าไม่ไหวฉันมันอยากรู้ มันจะพังหรือจะพังก็ต้องลองดู
ไม่ต้องแค่ about rules ให้มันรู้ไป
ติดตามผลงานของเค้กได้ที่ BRIQ Official แล้วก็ฝากช่องทางติดต่อ cake underscore msd ทุกแพลตฟอร์มเลยนะคะ ตรงนี้ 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 ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย It's BRIQ.
เปลี่ยนแล้วมันเปิดแล้วเธอเปิดได้หรือยังถามใจดูอีกครั้ง อีกครั้งมา